สำหรับเจ้าของแบรนด์ที่อยากได้กลุ่มลูกค้าที่มีกำลังซื้อ มักจะต้องทำยังไงคะ ก็ต้องทำให้แบรนด์ดูสวย ดูดีและดูแพงใช่ไหม ด้วยวิธีการโพสต์ข้อความที่มีภาษาอังกฤษอ๋อทำได้ไหมในแง่การตลาดทำได้แน่นอน แล้วในแง่กฎหมายล่ะทำได้หรือไม่ได้อะไรยังไง วันนี้ครูฉัตรนักกฎหมายใจดี จะมาเฉลยให้ฟังกันค่ะ แน่นอนค่ะในแง่การตลาด ถ้าอะไรที่ดูเกี่ยวกับต่างชาติโพสต์เป็นภาษาอังกฤษ มันก็จะดูดีดูแพงใช่ไหม แต่ในแง่กฎหมายค่ะ ของตัวประกาศที่ออกมาควบคุมสินค้าหรือการให้บริการทางออนไลน์เนี่ย เขาให้ใช้ข้อความที่อ่านและเข้าใจง่าย คือไม่ได้ห้ามนะคะว่าไม่ให้คุณโพสต์มีข้อความภาษาอังกฤษ แต่หลักๆแล้วเวลาคุณจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับสินค้าหรือบริการของคุณขนาดลักษณะตามกฎหมายตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อวันที่ 18 กันยาสดๆร้อนๆเนี่ยควรจะมีภาษาไทยให้อ่านเข้าใจง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วโพสต์ได้นะคะภาษาอังกฤษ แต่หลักๆอ่านให้เข้าใจด้วยข้อความภาษาไทยเป็นหลักค่ะ ไม่เช่นนั้นมีโทษปรับ 10,000 บาทค่ะ ถ้าชอบความรู้เรื่องกฎหมายการตลาดออนไลน์ ฝากกดติดตาม และถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากกดแชร์ให้ครูฉัตรด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย